สวัสดีครับพี่น้องอสมทั่วฟ้าเมืองไทยยอดไผ่และอินสมชอบกดไลค์ใช่กดแชร์ ถ้าแฟนพันธุ์แท้ต้องกดติดตามกดกระดิ่งแจ้งเตือนเพื่อท่านจะได้ไม่พลาดคลิปถัดไปช่วงนี้เนี่ย เป็นช่วงที่มีการหาเสียง ในการเลือกตั้งสสทั่วประเทศนะปี 2569 วันที่ 8 กุมภาพันธ์ ทีนี้แต่ละพรรคเนี่ยก็มีนโยบายสาธารณสุข ให้พวกเราได้เลือกสรรนะ ต้องบอกว่าโอ้โหชิงไหวชิงเหลี่ยมกัน พี่น้องอสมและท่านผู้ฟังต้อง เวลาดูนโยบายแต่ละพรรคการเมืองต้องดูความเป็นไปได้นะว่า สิ่งที่หาเสียงไว้กับสิ่งที่กระทำได้ในอนาคตมันเกิดขึ้น จะเกิดขึ้นได้จริงหรือไม่นะครับวันนี้ มาสรุปนโยบายนะถ้าเป็นพรรคเพื่อไทยเนี่ย จะเห็นว่ามีการเน้นเรื่องของ30 บาทรักษาทุกที่ ซึ่งก็เป็นนโยบายที่ ครองใจนะ กับประชาชนมานานละแล้วก็ยังคงใช้30 บาทรักษาทุกที่แต่ว่าเขามีการเพิ่ม AI และมีการให้หลักประกันสุขภาพของอสม อสส รวมถึงชรบทั่วประเทศ เพื่อจะผลักดันให้เกิด Medical Hub นะครับอันนี้คือ พรรคเพื่อไทย ภูมิใจไทยเนี่ยเขาเน้นสูงวัย plus มีการดูแลผู้สูงอายุมีการชูเรื่องของการจัดจ้างพยาบาลอาสา ในการช่วยเหลือเปิดโอกาสเอกชนให้มาสร้างศูนย์ดูแลผู้สูงอายุอย่างครบวงจร ถ้าไปดูพรรคประชาธิปัตย์ ก็จะเป็นการเน้นสวัสดิการทุกช่วงวัยมีการปรับปรุง บ้านผู้สูงอายุมีการทำฟันผู้สูงอายุ แบบฟาสต์แท็กไม่ต้องรอคิวนาน มีการขยายศูนย์บำบัดและฟื้นฟู ถ้าไปดูอีกพรรคหนึ่งครับก็คือพรรคประชาชน ก็จะเน้นเรื่องการฟื้นฟูสุขภาพระยะยาวมีการดูแลผู้สูงอายุ ผู้ป่วยติดบ้านพร้อมกับสนับสนุนในการดูแลงานของอสม ด้วยระบบการประเมินสมรรถนะและค่าตอบแทน 8,000 ถึง 10,000 บาทต่อเดือนนะ อันนี้คือคัดมาให้ท่านได้ ดูว่าแต่ละพรรคการเมืองเนี่ยเขาเน้นเรื่องอะไร อย่างไรก็ตามนะครับในการ ใช้สิทธิ์ของท่าน ก็ต้องคำนึงถึงนโยบายความเป็นไปได้นะ ว่าเมื่อเข้ามาแล้วเนี่ยมีการบริหารประเทศ สิ่งที่ ส่วนใหญ่ก็คือเหมือนเพื่อให้พวกเราเนี่ย มีความฝันนะให้อสมมีความฝัน แต่ฝันมันไม่รู้จะเป็นจริงหรือไม่อย่างไร เราเคยมีตัวอย่างที่ผ่านมา เกี่ยวกับการพยายามผลักดันนะกฎหมายของอสมเนี่ย ให้เป็นพระราชบัญญัติอาสาสมัครสาธารณสุขประจำหมู่บ้านพศ ซึ่งก็แหมถูกนะการที่มีการยุบสภา ทำให้กฎหมายถูกพับไปโดยปริยายนะอุตส่าห์ลุ้นวาระ2วาระ3ตั้งนาน เพราะฉะนั้น ไม่ได้เชียร์พรรคไหนทั้งสิ้นนะครับ แต่กำลังจะบอกให้พวกเรารับทราบว่า ถ้าพรรคใดเห็นความสำคัญของอสม.และพวกเราสัมผัสได้ถึง ความจริงใจในการตั้งใจในการแก้ปัญหาเรื่องของอสม.สิทธิประโยชน์สวัสดิการต่างๆบวกกับที่จริงมันมีภาพจำในอดีตนะผลงานในอดีตที่ผ่านมา รวมถึง การพัฒนาศักยภาพอสม.ว่าจะ นำพาอสม.ไปทิศทางใด พวกเราก็หักกบรบหนี้นะว่า สิ่งไหนที่แต่ละพรรคการเมืองหาเสียงไว้เนี่ยมีโอกาสจะเป็นไปได้มากที่สุด พวกเรา ก็คงต้องเลือกพรรคนั้นถูกไหมอ่ะ ทีนี้ที่ต้องขอคือว่า เราเองในฐานะมีบทบาทในการส่งเสริมการมีส่วนร่วมโดยเฉพาะเรื่องของการเลือกตั้งการไปใช้สิทธิ์เลือกตั้งสสเนี่ยเป็น หน้าที่ของคนไทยทุกคนเพราะฉะนั้น จึงอยากให้พวกเราอสม.ไปใช้สิทธิ์ เลือกตั้งนะอย่าไปนอนหลับทับสิทธิ์นะครับแล้วก็ ขอให้มีความเป็นกลางทางการเมืองแล้วก็ ระมัดระวังในการปฏิบัติหน้าที่อสม.กับการหาเสียงนะ และควรเป็นตัวอย่างที่ดีกับประชาชน ทุกคนแหละตั้งแต่คนที่เราดูแลในคุ้มบ้านเรา รวมถึงทุกคนที่เรารู้จักนะปฏิเสธ เรื่องการซื้อสิทธิ์ขายเสียงต้องขอร้องเลยนะครับ เพราะว่าปัจจุบันนี้เนี่ยยิ่งการเมืองที่อยู่ในช่วงของการ หัวเลี้ยวหัวต่อ การใช้กระสุนที่เป็นเม็ดเงินเข้ามาเนี่ย ก็อาจจะต้องมีเยอะแน่นอนเพราะฉะนั้นอสม.เป็นแบบอย่างพฤติกรรมที่ดีนะ เราจะไม่ ซื้อสิทธิ์ขายเสียงเสียงของเราต้องมีพลัง หนึ่งเสียงของอสม.รวมกันอสม.ทั่วประเทศ1ล้านกว่าคนเนี่ยเราจะเป็นพลังที่มหาศาลเพื่อจะเลือกพรรคการเมืองที่เข้ามา ที่เขาจริงใจกับอสม.จริงๆและ อนาคตนะครับมันจะสะท้อนกลับมา ในเรื่องของสิทธิประโยชน์ต่างๆ ถ้าพวกเราเลือกเส้นทางผิดไปรับทรัพย์สินรับเงินมาตอนนี้เนี่ยโอกาสที่ข้างหน้าจะหาคนจริงใจเนี่ยมันยากแน่นอนนะครับขอฝากไว้อย่างนี้นะ สรุปก็คือว่าอสม.ดูนโยบายด้านสาธารณสุขของแต่ละพรรคนะดูแล้ววิเคราะห์ใช้วิจารณญาณ จะใช้ผลงานในอดีตจะใช้ความจริงใจที่เกิดขึ้นก็ตามแต่ และพวกเราก็ไปใช้สิทธิ์เลือกตั้งถ้ามีความจำเป็นจริงๆก็สามารถจะแจ้งเหตุนะที่ไม่สามารถไปใช้สิทธิ์เลือกตั้งได้ และข้อสุดท้ายคือเราจะไม่รับอามิสสินจ้าง เพื่อเป็นแบบอย่างที่ดีของประชาชนทั่วไปไม่ซื้อสิทธิ์ขายเสียง ขอให้เป็นเช่นนี้นะครับ และขอให้กำลังใจทุกคนปฏิบัติหน้าที่หลายคนเหน็ดเหนื่อยกับการเนี่ยช่วงเปลี่ยนผ่านนะ 7 วันอันตรายนะช่วงสิ้นปีเปลี่ยนพศ และส่วนใหญ่ก็จะไปอยู่หน่วยเป็นคณะกรรมการประจำหน่วยเลือกตั้งอีก ก็ขอให้ทำหน้าที่อย่างบริสุทธิ์และยุติธรรม ขอบคุณนะครับที่ช่วยการทำหน้าที่ อย่างเต็มกำลังความสามารถ และขอบคุณทุกคนที่กดติดตามกดไลค์กดแชร์ สวัสดีครับ